ถามจริงๆเห็นด้วยหรือเปล่าชมรมแพทย์ชนบทเห็นด้วยกับเขาไหม
เรามีส่วนกวักมือเรียก
ครับ
แต่เราไม่ได้เรียกมันมา
ย้อนความกลับไปเมื่อแปดปีที่แล้ว คุณหมอสุภัทรนี่แหละก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้างตำนาน รองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงเมื่อครั้งที่กปปสออกมาเคลื่อนไหวเต็มประเทศนะครับ แปดปีผ่านไปเกิดอะไรขึ้น คุณหมอสุภัทร ออกมาบอกกับสังคมว่า ผมขอโทษ ย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่แล้ว ตอนที่คุณหมอไปเดินตามสุเทพเทือกสุบรรณ ตอนนั้นรู้ไหมครับว่าสุเทพเขากำลังขุดบ่อล่อให้ใครต่อใครตกหลุมแล้วก็สร้างเงื่อนไขให้ทหารออกมายึดอำนาจตอนนั้นรู้ไหมถามจริงๆที่เดินตามสุเทพครั้งนั้นครับ
ช่วงแรกๆเราก็ไม่ นึกไม่ถึงนะครับเราก็ไม่คิดนะ
ครับ
เราก็ยังคิดเรื่องการ รวมพลังของภาคประชาชนเพื่อปฏิรูปตอนนั้นเราก็ไปในนามชม
ครับ
คือผมผมไปในนามชมรมแพทย์ชนบทกระแสการปฏิรูปฝ่ายสาธารณสุขรวมตัวกันเนี่ยก็ก็ค่อนข้างแรง
ครับ ครับ
แต่ว่าช่วงหลังๆก่อนรัฐประหารสัก สักเดือนสองเดือนเนี่ยเราเราเริ่มรู้สึกได้ว่า
ครับ
มันมีแนวโน้มมีแนวโน้มที่ขบวนการภาคประชาสังคมภาคประชาชนในขณะนั้นเนี่ยถูกดึงไปเป็นเครื่องมือสนับสนุนความชอบธรรมของรัฐประหาร
มันมีสัญญาณอะไรมันมีปรากฏการณ์อะไรที่ทำให้เริ่มรู้สึกแล้วเอ๊ะมันชักไม่ดีแล้วนะ มันชักไม่ดีแล้วนะ สองสาม เดือนก่อนที่ทหารก็จะออกมาได้เห็นอะไรฮะย้อนประวัติศาสตร์นิดหนึ่ง
ปรากฏการณ์สำคัญคือความอ่อนล้าของของพวกเรา
ครับ
ของของกปปสอ่อนล้า
ครับ
ชุมนุมยังไงรัฐบาลก็ยังไม่ไปสักทีอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ซึ่ง ก็ลดลงนะครับช่วงหลังนี้มวลชนลดลงชัดเจน
ครับ
การการ มันต้องถ้าถ้าพูดตรงๆก็ต้องเกณฑ์กัน
ครับ
มากขึ้น
ครับ
หรือหรือการมวลชนก็ต้องใช้ใช้เงินทองมากขึ้นเป็นต้น
อ๋อใช้เงินทองมากขึ้น
ซึ่งก็ ก็มันก็ไปไม่ไหวแล้วล่ะ
ต้องอาศัยอำนาจนอกระบบเข้ามาช่วยไล่แทน
ครับ
ก็ได้เห็นดังนั้น
ใช่
ก็ได้เห็นดังนั้นตอนนั้นถามจริงๆเห็นด้วยหรือเปล่าชมรมแพทย์ชนบทเห็นด้วยกับเขาไหมในที่สุดก็ต้องพึ่งพิงอำนาจนอกระบบตอนนั้นเห็นด้วยกับเขาไหม
คือชมรมเองเนี่ยมันก็มีความหลากหลายสูงนะคือตัวชมรมแพทย์ชนบท
ครับ
ก็คือการรวมตัวของแพทย์ทั่วประเทศ
ครับ
ที่อยู่ใน ชนบทเป็นหลักแล้วก็ในช่วงการเคลื่อนไหวกปปสเนี่ยมันก็มีวิชาชีพอื่นเต็มไปหมดเลยที่มามารุมมาตุ้มช่วยกัน
ครับ
อันนี้มันก็ผมผมเห็นถึงความหลากหลายนะครับว่าหลายส่วนก็ไม่ไม่เห็นด้วยนะกับการรัฐประหาร
ครับ ครับ
หรืออำนาจนอกระบบจะพูดแรงกว่านั้นก็ลำบาก
ครับ อืม ลำบากนะก็พี่เพื่อนน้องกันทั้งนั้นนะฮะแต่แปลกนะคุณหมอปกติชมรมแพทย์ชนบทกับหมอในกระทรวงหมอในส่วนกลางหมอในห้องแอร์ไม่ค่อยกินเส้นกันเท่าไหร่แต่ครั้งกปปสนะผมเห็นภาพหมอในกระทรวงกับชมรมแพทย์ชนบทนะ
ใช่ใช่ ครับ ใช่
จับมือกันเป่านกหวีดเอาเป็นเอาตายเลยนะเป็นครั้งเดียวจริงๆที่ผมเห็นความเป็นหนึ่งเดียวนะตอนเป่านกหวีดร่วมกัน
ครับ
เขานินทากลุ่มหมอหมอว่าอย่างไรทราบไหมฮะเขาเรียกชนชั้นหมอที่เป่านกหวีดว่าพวกนกหวีดทองคำ ไม่ใช่นกหวีดธรรมดานะต้องทองคำด้วยเป็นครั้งเดียวจริงๆที่ผมเห็นความเป็นหนึ่งเดียวของบรรดาหมอทั้งหลายใช่ไหมฮะ
อืมใช่ ภาพภาพภายนอกเป็นหนึ่งเดียวครับ ภาพ
<laughs>
ภายในก็ยังมีความ มีความไม่ลงรอยกันเยอะ เพราะว่า คนที่นำเป่านกหวีดทองคำก็คือท่านปลัดณรงค์สหเมธาพัฒน์
ใช่
ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ใช่เลย
ทีนี้ท่านปลัดณรงค์ กับกระทรวง สาธารณสุขก็มีความขัดแย้งกันในเชิงชุดความคิดในการบริหารจัดการกระทรวงอยู่เยอะเหมือนกัน
ใช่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 
แต่ภาพ
และ ผมก็จะว่าหมอกลุ่มที่ ยินดีที่จะกวักมือเรียกทหารออกมายึดอำนาจน่าจะเป็นหมอในกระทรวง ผมเดาว่าอย่างนั้นนะ หมอในกระทรวงค่อนข้างจะเป็นกลุ่มก้อนที่เห็นด้วยกับการรัฐประหารเป็นอย่างนั้นไหมฮะคุณหมอ
เขาก็มีความอนุรักษ์นิยมมากกว่าพวกผมเนาะ
เหรอฮะ
ก็น่าจะเป็นเช่น
แปดปี แปดปีผ่านไปคุณหมอแปดปีผ่านไปมีโอกาสได้นั่งคุยกับ พี่เพื่อนน้องในกระทรวงเขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำเมื่อแปดปีที่แล้วหรือเปล่า
มีมีโอกาสบ้างนะครับผมผมคิดว่า
ฮะ
ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เห็นถึง เห็นถึงความล้มเหลวของ ของรัฐประหาร ว่ามันเป็นสิ่งที่นำพาประเทศไปสู่ความล้มเหลวอย่างชัดเจนหลังจากแปดปี
ครับ ครับครับ
ไม่ไม่สร้างการเปลี่ยนแปลง ที่ควรจะเป็น
ครับ ครับ
แม้ว่า แพทย์สายวิชาชีพสุขภาพดีกว่านะวิชาชีพสุขภาพส่วนหนึ่งจะยอมรับ
ฮะ
อำนาจ อำนาจคนดีอะนะที่เขาชอบแซวเราอะนะ
ฮะ ฮะ
อำนาจของคนดี
ฮะ
ได้ มานอกระบบแต่เป็นคนดีเออะไรเงี้ยชุดความคิดแบบเนี้ยมันมีจริงมีอยู่จริงแต่ครั้งเนี้ยมันก็พิสูจน์อำนาจคนดีเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลง
ฮะ ฮะ ฮะ
หรือทำการปฏิรูปอะไรได้
ครับครับ
ก็ทำลายทำความได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับรัฐบาลชุดนี้สำหรับคสชนะ
ครับครับ
ความหมาย
มี
ก็ ที่มัน น่ารังเกียจไปอ่ะอืม
นาทีที่คุณหมอตัดสินใจจะโพสต์คำว่าขอโทษใน Facebook ของคุณหมอซึ่งสะท้านสะเทือนเลื่อนลั่นแล้วก็ถูกอ้างอิงกันเยอะเหลือเกินนาทีที่ตอนที่จะพิมพ์บนคีย์บอร์ดนะว่าผมขอโทษเนี่ยนาทีนั้นรู้สึกไง ลำบากใจไหม
จริง สิบ สิบ สิบสี่สิงหาสองห้าหกสามครับผมพิมพ์
ฮะ
ขอโทษบน Facebook เนาะหลังจากที่ผมไปชุมนุมร่วมธรรมศาสตร์จะไม่ทนนะสิบสิงหา
ฮะ ครับ
ซึ่งเป็นการ ที่ผมรู้สึกว่ามันมันกระตุ้นความรู้สึกของผมขึ้นมาอย่างชัดเจนผมชื่นชมเพื่อนผมมากนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคุณหมออารักษ์พดุงวิทยากร อยู่อุตรดิตถ์
ครับ
เพื่อนรุ่นเดียวกันเลย
ครับ
นอนห้องนอนเดียวเป็นนักศึกษาแพทย์ทันทีที่รัฐประหารคสช.คุณหมออารักษ์ไปวางหลีดไปกับภรรยาสองคนไปวางหลีดที่หน้าค่ายทหารที่นั่นที่อุตรดิตถ์
ครับ ครับ อืม
ผมอยากทำงั้นมาก แต่โอเคผมไม่กล้าหาญพอเราเราก็รวมกลุ่มกันในภาคใต้ที่จะคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินเราก็จัดการเดินเรียกว่าทำโครงการ
อืม
เดินวรโยชน์เพื่อประโยชน์ชาติเดินขึ้นกรุงเทพครับเดินได้สองวันทหารก็มา
ครับ
มาขอคุยด้วย
ครับ
บอกว่าถ้าเดินต่อ
เข้ารวบเข้าค่ายทหารเลย
ครับ ก็ไปรวบอยู่ในค่ายทหารสักห้าวันมาทำงานตามปกติ ก็ไม่โดนตั้งกรรมการสอบก็รอดไป
ขณะที่นอนอยู่ในค่ายทหารเนี่ยอารมณ์ไหนครับบรรยายให้ฟังสักนิดสิครับ
เราเราเรามีส่วนกวักมือเรียก
ครับ
แต่เราไม่ได้เรียกมันมา
ครับ
เรียกเรียกเรียกมันเลยนะเราไม่ได้อยากให้มันมา
ครับ
เราไม่ได้ต้องการการรัฐ
ครับ
แต่โอเคละพลังของพลังทางสังคมในช่วงนั้นเนี่ย
อืม
ถูกถูกไปในทิศทางนั้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมก็ ว่าผมจะมีวิธีไหนที่จะแสดงออก
ครับ
เพื่อที่จะ แสดงว่าเราไม่ต้องการเราไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารอันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่
ครับ
ที่ประกาศชัดเจนว่า ไม่ไม่โอกับทหารนะทหารจับเราก็ยินดีให้จับ ยอมให้จับแต่เราเราไม่ยอมสยบยอม
ครับครับ
สิบเอ็ดคนที่เดิน
ครับครับ ที่ถูกจับเข้าค่ายทหารน่าจะหลังจากทหารออกมายึดอำนาจประมาณสัก
ก็เป็น แค่
สามสี่ เดือนใช่ไหมอาจารย์
ใช่สามเดือนนี่ครับเดือนสิงหาปีห้าเจ็ด
สามเดือน โอ้
ครับ
สุดยอดสุดยอด
หลังจากนั้น ความรู้สึกอยากขอโทษมันก็อยู่ข้างในนะมันอยู่ข้างใน
อืม อืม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 
แต่ว่ามันไม่ มันก็เก็บไว้แล้วก็ ไปถูกส่งผ่าน ด้วยปรากฏการณ์ไปคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาบ้างคัดค้าน
อืมอืม
ท่าเรือน้ำลึกปากปาลาท่าท่าเรือน้ำลึกจะนะอะไรเงี้ยซึ่งเป็นโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ทางทางรัฐบาล
ครับ
พยายามผลักดันต่อเนื่องจากจากรัฐบาลชุดเก่าๆจนถึงวันที่ผม
ครับ ครับ ครับ
เห็นปรากฏการณ์ที่น้องๆนักศึกษาน้องๆเยาวชนออกมาเคลื่อนไหวที่กรุงเทพหลายครั้ง
ครับ
ผ่านผ่านสื่อบ้างอะไรบ้างซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้มาร่วมเพราะว่าเนื่องจากผมก็อยู่ไกลแต่ว่า
ครับ ครับ
วันที่สิบสิงหาหกสามผมก็มีโอกาสขึ้นกรุงเทพแล้วก็ได้ไป
ครับ
สังเกตที่ธรรมศาสตร์
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าพลังของพลังและความรู้สึกของน้องๆเนี่ย
อืม
ความเข้าใจของน้องต่อ ต่อการไม่เห็นด้วยกับอำนาจ เผด็จการเนี่ย
อืม
ชัดเจนมากก็กระตุ้นความรู้สึกของก็กลับบ้านไป
อืม อืม อืม
เขียน เวลาเขียนอยู่สองสามวันครับ
โพสต์ขอโทษเลย ให้สังคมได้รับรู้ว่าผมขอโทษ
ก็ ครับก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าผมต้องแสดงออกให้ชัดเจนล่ะ
อืม
ว่าผมไม่ได้อยู่
อืม
ผมผมผมย้ายข้างแล้วนะผมเปลี่ยนเปลี่ยนข้าง
อืม